ทึ่ง อาการปวดเข่าและปวดข้อต่อ หายได้ใน ห้า วัน เพราะดื่มเครื่องดื่มสูตรมหัศจรรย์นี้ นี่คือสูตรมหัศจรรย์ที่จะช่วยให้คุณสร้างความแข็งแรงให้กับหัวเข่า ข้อเท้า และข้อต่อใดๆก็ตามที่สร้างปัญหาให้กับคุณ ซึ่งปัญหาเหล่านั้นอาจมาจากการชำรุดสึกหรอของกระดูก อายุที่มากขึ้น อาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย หรือเกิดจากพันธุกรรม ปัญหาปวดหัวเข่า เป็นอาการปวดที่เลวร้ายที่สุด มันเป็นความเจ็บปวดที่รุมเร้า ถึงขนาดที่ว่าบางครั้ง ก็ปวดจนคุณทำอะไรไม่ถูก และไม่สามารถเดินเหินได้ หัวเข่า เป็นส่วนหนึ่งของข้อต่อที่สำคัญที่สุดของร่างกาย มันเป็นสิ่งที่พวกเราใช้เพื่อลุกขึ้นยืน เดิน วิ่ง ยืน หรือกระโดด หัวเข่าของเราจะมีอาการขึงตึงเมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้น หรือเมื่อเราแก่ตัวลง เอ็นและเส้นเอ็นที่หัวเข่าของเราจะยืดหยุ่นได้น้อยลง เคลื่อนตัวได้ง่ายขึ้น และการหล่อลื่นจะลดลง การหล่อลื่นของข้อต่อในร่างกายเรา เป็นกระบวนการทางธรรมชาติ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ตระหนักถึงมัน แต่เราควรเรียนรู้ว่า การบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพ สามารถช่วยให้คุณฟื้นฟู การหล่อลื่นของข้อต่อคุณได้ คุณสามารถป้องกันอาการบาดเจ็บ และทำให้ข้อต่อที่ถูกทำลาย กลับมาแข็งแรงได้อีกครั้ง เครื่องดื่มจากธรรมชาตินี้ทำอะไรได้บ้าง เราได้ออกแบบให้เครื่องดื่มนี้ เป็นสูตรเครื่องดื่มสมูทตี้ โดยใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติ ซึ่งจะช่วยกำจัดอาการปวดของคุณให้หายไป มันมีทุกสารอาหาร วิตามิน และแร่ธาตุที่คุณต้องการ และมีคุณสมบัติต้านการอักเสบที่รุนแรงด้วย มันมีวิตามินซี ซิลิคอน แมกนีเซียม โพแทสเซียม และบอมีเลน ซึ่งสร้างความแข็งแกร่ง และให้พลังงานกับร่างกาย ส่วนประกอบ น้ำหนึ่งถ้วย ซินนามอนเจ็ดกรัม สับปะรดสดสับสองถ้วย น้ำส้มสดหนึ่งถ้วย ข้าวโอ๊ตบดหนึ่งถ้วย น้ำผึ้งสี่สิบกรัม อัลมอนด์บดสี่สิบกรัม วิธีทำ นำข้าวโอ๊ตมาต้มในน้ำและกวน ทิ้งไว้ให้เย็น ใส่น้ำส้มและน้ำสับปะรดลงไป บดซินนามอนและอัลมอนด์ให้ละเอียด จากนั้นใส่ลงไป ใส่น้ำผึ้ง คนให้เข้ากัน คุณสามารถใช้เครื่องปั่นได้หากมี หรือใช้วิธีคนด้วยมือตัวเองก็ได้ ใส่ข้าวโอ๊ตเป็นส่วนสุดท้ายและคนให้เข้ากัน คุณสามารถนำมันมาดื่มเป็นเครื่องดื่มอุ่นๆ เป็นสมูทตี้ หรือดื่มแบบเย็น โดยใส่น้ำแข็งเพิ่มก็ได้ ดื่มเครื่องดื่มนี้ทุกวัน และคอยเฝ้าสังเกตอาการปวดของคุณ ที่จะค่อยๆหายไป มันเป็นเครื่องดื่มมหัศจรรย์ ที่เต็มไปด้วยคุณประโยชน์มากมายจริงๆ ลองมันด้วยตัวคุณเองสิ ที่มา news dot thaisa dot com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ